อาจารย์จะอยู่ในโกวงการพระมานานเนี่ย พระแท้กลุ่มหนึ่งและไม่ไม่แท้อีกกลุ่มหนึ่งนี่เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
คืออย่างหลวงพ่อเงินนี่ก็มีการเล่นกันหลายกลุ่ม
ครับ
หลายกลุ่มหลายหลายกลุ่มก้อนอย่างอย่างที่เห็นชัดก็คือสสายพาณิชย์กับสายอนุรักษ์นี่คนละเรื่องกัน
ครับผม
ยังไงครับอาจารย์ดล
เอ่อจะถามว่าความเห็นที่มันไม่ตรงกันตรงที่ว่า
ครับ
สาย <coughs> เอาเอาเอาสายพาณิชย์ก่อน
สายพาณิชย์
เนาะเป็นเป็นอะไรที่แบบเอ่อการดูพระต่างกัน
ครับ ดูพระดูพระต่างกัน
ครับผม
เทคนิคและวิธีการรวมทั้งการใช้เทคโนโลยี
ครับผม
คือเขายังติด สิบเอ็กซ์ อยู่นะครับไม่อันนั้นเป็นความถนัดของเขา แต่อาจารย์โดนบอกว่าเคยติด สิบเอ็กซ์ แล้ว
อืม
มาเจอพันอันนี้พันหกร้อยเอ็กซ์
พันหกร้อยเอ็ก
เป็นเจ๋งตรงไหน
ก็เอ่อความดูกายภาพต่างๆขององค์พระเนี่ย เอ่อเราจะเราจะรู้เราจะเห็น
ครับ
เอ่อสิ่งการเอ่อเนื้อเนื้อเนื้อขององค์พระนะฮะแล้วก็ความเก่าขององค์พระได้ชัดเจนกว่า
คือสามารถอธิบาย
ครับผม
สามารถอธิบายแล้วก็บอก เอฟ ซี ทางช่องได้ว่าทางกายภาพถ้าขยาย หนึ่งพัน เท่าแล้วเป็นยังไง
ครับ
นี่นะครับ
นะทีนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูองค์พระกันเลย อันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา
พิมพ์กีตา
โอเคครับ
ครับ อันนี้ก็คือทางกายภาพเนี่ยการเอ่อเซตตัวของโลหะ
ครับ
นะฮะความเก่าของโลหะด้วยอายุร้อยกว่าปีของพิมพ์กีตาเนี่ย
ครับ
โลหะจะเป็นเอ่อเหมือนกับลายมุ้ง
ครับ
จะเป็นการยุบย่นของโลหะนะฮะการเซตตัวของโลหะ
ครับ
ทำให้เนื้อโลหะไม่ตึงนะฮะทำให้โลหะไม่ตึง
โลหะร้อยปีต้องไม่ตึงนะครับ
ต้องไม่ตึงนะครับครับและส่วนผสมของโลหะที่อยู่ในองค์พระหลวงพ่อเงินเนี่ย
ครับ
จะมีหลายตัวนะฮะ
จากการไปตรวจสอบด้วยเครื่อง
แยก
เอ่อ ตรวจสอบโลหะแล้วจะมีหลายตัว
ใช่ครับทีนี้เอ่อทางโลหะเนี่ยจะบ่งบอกถึงความเก่าของอายุพระ
ครับ
นะฮะว่าเป็นยังไงมีสภาพเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ
นะฮะโลหะจะเป็นลายมุ้งอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเช่นหลวงพ่อเงินเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ดูรอบองค์ก่อนนะ
ครับ
เออตรงนี้นี้กำลังขยายอยู่แค่แปดร้อย
ครับ
นะฮะอันนี้ออกไซด์ขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมครับ ความเก่าขององค์พระจะต้องมีออกไซด์
ครับ
เนื้อหา ของ เอ่อ องค์ท่านก็เป็นลายมุ้งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลงลึกไปให้เห็นลายมุ้ง ชัดๆกันอีกที
ครับ ลายมุ้งคือลักษณะทางกายภาพเหมือน เส้นทอของมุ้งนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ เนี่ยฮะ
นี่นะครับเห็นดูกันจะๆอย่างนี้นะครับ สิบ เอ็กซ์ หมดสิทธิ์เห็นนะครับ
ไม่มีฮะไม่ไม่ไม่ได้เลย
สิบ เอ็กซ์ ไม่ได้เลยนะครับนี่เราขยายที่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
พันเท่าขึ้นไปนะครับ
ครับ
ไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้สำหรับพระใหม่จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด
ไม่มีฮะไม่ไม่ขึ้น
ไม่มีไม่มีเด็ดขาดนะครับสภาพนี้เขาแม้ว่าจะใช้เทคนิคในการทำ
ใช่
ก็ยังไม่สามารถใช้เทคนิคนี้ในการ การปลอมแปลงได้นะครับ
ใช่ครับอืม
ลายมุ้งเนี่ย ต้องเกิดจาก สภาพความเก่าของโลหะหลักร้อยปีขึ้นไปนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่นะครับ
แล้วเอ่อโลหะที่ผสมเนี่ย ของ หลวงพ่อเงิน ที่เป็นพระเก่าเนี่ยท่านใส่พวกแร่เหล็กไหลไปด้วย นะฮะ
ครับผม
จะเป็นเหล็กไหลไพดำหรือจะเป็นเหล็กไหลเงินยวง
เพื่อเพิ่มพุทธคุณ
ใช่ครับ
คนคนโบราณเนี่ยเขาจะมีมีความเชื่อ ที่ถือต่อมาปัจจุบันว่าโลหะศักดิ์สิทธิ์สามารถช่วยคุ้มครองหรือช่วยเพิ่มพุทธคุณในวัตถุมงคลได้
นอกเหนือจากการปลูกเสก
นอกเหนือจากการปลุกเสก
ครับ
ครับผมอาจารย์ในในในอาจารย์เป็นกรรมการตัดสินพระชุดเบญจภาคีแล้วเนี่ยอย่างเราลามไปถึงพระสมเด็จนิดนึงเขาต้องใส่ดิดกำแพง เพื่อให้ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น
เอ่อหมายถึง
พระสมเด็จ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นดินเก่าแล้วก็มีผ่านการปลูกเสกของเอ่อฤาษี
ครับผม ครับ
นะฮะ แล้วก็ เอ่อความความเก่าของ ขององค์พระเนี่ย ก็เอามาผสมในพระสมเด็จด้วย
ครับ
แต่นี้วันนี้ จะคุยถึงเรื่องหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
ทั้งหมดก่อน เพราะผมมีทั้งหมดสี่พิมพ์
สี่พิมพ์
ครับ มีจอบเล็กจอบใหญ่พิมพ์ขี้ตา
สามชาย
แล้วก็พิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม
ครับ เรื่องชายเนี่ยจะมี สามชายสี่ชาย
ครับ
ห้าชายนะฮะ
ครับ
แล้วแต่ว่าเออจะเป็นพิมพ์ไหน
ครับ
ครับ อย่าง เอ่อองค์นี้มีสี่ชาย
มีสี่ชาย
ครับ
เขานับตรงริ้วจีวร
ริ้วจีวร
อาจารย์กี่ชายแพงสุด
<laughs> มันแล้วแต่ความนิยม
แล้วแต่ความนิยม
ครับ แล้วแต่ความนิยม
ครับ
บางคนก็ชอบ
เนี่ยที่เห็นอยู่นี่คือภาพความเป็นที่เขาบอกว่าเป็นตามุ้งมุ้งมุ้งเนี่ยครับคือ ก็จะเป็นรูปลายสี่เหลี่ยมเล็กๆเลยนะครับ
ครับ
ละเอียดถึงกับเรียกว่าละเอียดยิบเลยนะครับนี่นะครับ
ครับ นะ อันนี้จะเห็นจากกล้องกำลังขยายสูงสูง
อาจารย์ดลใช้กล้องกำลังขยายขนาดสูงมานานยัง
อันนี้ผมใช้มาหลายปีแล้ว
ใช้มาก่อนที่วงการช่องผมทำ
ตั้งแต่ ใช่ครับ
แต่กล้องตอนนั้นไม่ไม่ไม่ทันสมัยหรือไม่ไม่ไม่ถูกอย่างนี้ที่ที่คิด
ใช่ครับ
แพงเลย
แพงเลย ครับ
อาจารย์ดลทำไมทำไมอาจารย์ดลเชื่อเทคโนโลยี
คือคือคือเราต้องการ เอ่อดู กายภาพขององค์พระ
ครับ
ศึกษา ทางกายภาพด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็ดูทางเรื่องเรื่องมวลสารด้วย
ครับ
เพราะว่า สิบเอ็กซ์ เนี่ยมองไม่เห็นทั้งหมด
บอกรูปร่างเป็นพิมพ์อะไรได้
ครับ
พิมพ์ไข่ปลาพิมพ์อะไรได้
ครับ
แต่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากๆถึงเป็น
อ่าก็ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้
ครับ แต่พอมีกล้องกำลังขยายขนาดสูงปุ๊บลัดเลย
ครับผม
เข้าทางลัดเลยครับ
ครับ เมื่อก่อนผมก็ไปดู แต่ละอาจารย์ที่เขา เอ่อ
เขาสอน
สอน
ครับ
นี่ผมก็ไปดูเสร็จศึกษามา พอสอนศึกษาได้แล้วผมก็เอ่อซื้ออุปกรณ์พวกเนี้ย
ครับ
มาทำ มาดู นะฮะ
นี่นะครับอาจารย์ดลก็ แวะเวียนไปที่โนคืออาจารย์ดลอาจารย์ดลอาจารย์ดลไปศึกษาหลายที่มีประโยชน์ตรงไหนไม่ว่าของเป็นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คมตีแลบหรือแล้วแต่หลายที่มันมีประโยชน์ตรงไหนครับในการศึกษา
หลายที่ คือมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราเราสามารถเอ่อวิเคราะห์พระของเราได้
ครับ
นะฮะเพราะพระของเรามีอยู่เยอะ
ครับ
นะฮะ อย่างเช่นเอ่ออาจารย์คมเขาก็จะดูเรื่องกายภาพดูเรื่องเอ่อ
ครับ
เอ่อส่วนผสม
ครับ
นะฮะเรื่องทางพุทธคุณ
ครับ
นะฮะอย่างเส้นขาวๆเนี่ย
ในเส้นขาวๆนี่อาจารย์อาจารย์คมจะบอกว่าเป็นเส้นพุทธคุณ
ครับอันนี้คือเส้นพุทธคุณ
ครับ
อันเนี้ยขาวๆเรียกว่า
ครับ
บอกว่าเป็นดีทางด้าน
ครับ
เมตตามหานิยมค้าขายเนี่ย
ครับ ครับ
ขาวๆเนี่ย คือเส้นพุทธคุณ เพราะซึ่งซึ่งเกิดจากการปลุกเสก นะฮะอันเนี้ย
ครับ
ขาวๆเนี่ย ส่วนออกไซด์นี่ก็ดูเหมือนทั่วๆไป การขึ้น เอ่อพระเก่าเนี่ยมันต้องผ่านความร้อน
ครับ
ความเย็นต่างๆทำให้เกิดออกไซด์ได้
นี่ต้องร้อยปี
ใช่ครับต้องมีพระมีอายุ
อาจารย์ดลของใหม่กับของเก่าถ้าขึ้นกล้องกำลังขยายขนาดสูงเนี่ยง่ายเลย
ง่ายเลยครับง่ายเลย บ่งบอกได้เลยว่า เอ่อพระเป็นยังไง
ทำใหม่หรือเก่า
ใช่ครับ
คือกับทำเก่าเนี่ยในรอบห้าสิบปีกับร้อยปีนี้คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันครับ
คือคือถ้าทำเก่าภายในปีสองปีสิบปีนี้ดูออก
ดูออกครับ
ครับ นี่นะครับอาจารย์อาจารย์ดลความตึงผิวนี้ต้องเป็นผิวขระ
ขรุขระ
ต้องเป็นผิวขรุขระ
ไม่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 ตึงนะ
ครับ
ไม่ตึง ต้องผิวต้องไม่ตึง
ครับ
ก็ถึงบอกว่าพระมีอายุอ่ะ โลหะจะต้องมีมีการแปรสภาพ เนี่ยฮะแปรสภาพ
ครับ
นะฮะ แล้วองค์นี้ก็มี เอ่อเหล็กไหลให้เราเห็นฮะให้เราเห็น
เหล็กไหล
เหล็กไหล อันนี้ไม่ใช่คราบลักนะฮะ
ครับ
อันนี้คือเหล็กไหล แม่เหล็กสามารถดูดติดดูดติดได้ นะตามเนี้ย
อาจารย์ดลขออาจารย์ดลนี้เล่นที่แม่เหล็กดูจิตก่อน
เออ คือคือเท่าเท่าที่รู้มา
ครับ
แม่เหล็กดูดติดเนี่ยท่านท่านใส่ไปด้วย
ครับใส่ใส่เหล็กไหล
และเหล็กไหล
ครับ
ครับ ที่ไม่ใส่ ถามว่ามีไหมก็อาจจะมี
ครับ
ซึ่ง อาจจะเป็นยุคหลังมา
ครับ
อะไรประมาณนั้น แล้วก็หลวงพ่อเงินเนี่ย ทำในกรุงเทพก็มี
ยาวัน
ครับ
ใครใครจะเลือกเล่นกลุ่มไหนตามสบายเลย
ตามสบายเลย
คือคือ แล้วใครจะเล่นศรัทธาแบบวัดไหนก็แล้วแต่อีก
ก็แล้วแต่
เพราะว่าอาจารย์ดลใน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  พิจิตรเนี่ยอาจารย์ดลไปเก็บพระหลวงพ่อเงินเนี่ยมีหลายวัดไหมหรือมีมีเป็นร้อยวัด
อืมมันมันมันไอ้ตรงตรงที่ผม ได้ศึกษาผมศึกษาไม่กี่วัด
ไม่กี่วัด
ครับเอา
จะเก็บอยู่ไม่กี่วัด
เอาเอาที่เราคิดว่าดี
ครับ
แล้วก็เก่า นะฮะแล้วก็ท่านท่านไปปลุกเสก
ครับ
ครับ
ไปปลูกเสกไว้
ใช่ครับ
อาจารย์โดนอาจารย์โดนอ่ะมีเล่นอยู่กี่วัดขออาจารย์โดน
ผม ดูแล้วจริงๆแล้วเล่น บางคารถ้าส่วนใหญ่
วัดบางคลานเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ นอกนั้นก็ถ้ามีก็เก็บ บ้าง
ครับ
แต่เน้นเน้นบางคลาน
ครับ
ครับ เพราะว่า ความเก่าของบางคลานนี่จะเป็นอะไรที่ เอ่อดูแล้ว ชอบ
ครับ
ส่วนตัวนะฮะ มันเป็นพระหลักที่ ที่เราได้ศึกษา เมื่อก่อนด้วย
ครับ
มีประสบการณ์ครับผมมีประสบการณ์กับ
อาจารย์มีประสบการณ์กับพระหลวงพ่อเงินโดยตรง
ใช่ครับ
เล่าฟังนิดหนึ่งครับ
เคย <laughs> วันตอนวัยรุ่นห้อย เอ่อจอบเล็กจอบใหญ่นี่แหละ
ครับ
แล้วก็พิมพ์ นิยม
ครับ
แล้วก็ไปโดนทำร้าย โดนลุม <coughs> จาก เอ่อนักเลง
นักเลงท้องถิ่น
ใช่ฟันนะใช้มีด
ครับ
ใช้มีดฟัน เสื้อเสื้อขาดหมด แต่ ไม่ระคายผิวหนังเลย
อาจารย์นนท์พระหลวงพ่อเงินนี้เป็นพระนิรันตรายด้วยและก็โชคลาภด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับ ก็ทางทางทางพิจิตรเขาบอกว่าใช้แทนหลวงปู่ทวดได้เลย
อ่าใช่ครับ
ครับ
<coughs> เอ่อมีเรื่องเล่าว่าเล่ามาว่าว่าเอ่อขนาดหนึ่งห้าสร้างใหม่
ครับแม้ว่าทั้งทั้งใหม่หนึ่งห้าแต่ก็นานแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วตอนนั้นเอ่อปืนยิงยังไม่ออกเลยครับ
ครับ
แค่รูปนะครับ
มีมีแค่รูป
ครับ
แค่รูปพระปีหนึ่งห้า
ครับ
นี่นะครับเป็นความเชื่อของคนพื้นถิ่นเลย อาจารย์ดลเขาบอกพระหลวงพ่อเงินมีน้อยมีน้อยทำไมอาจารย์ดลมีไม่น้อย
<laughs> เมื่อสมัยตอนวัยรุ่นเนี่ยผมมีประสบการณ์แล้วผมก็ไปไล่เก็บ
ไล่เก็บก่อนใคร
ครับผมไล่เก็บตามข้างวัดมั่งในวัดมั่ง
ครับ
เพราะว่าผมสนิทกับหลวงพ่อเชื้อ
หลวงพ่อเชื้อ
ครับ
อดีตเจ้าวาด
อดีตเจ้าว่า
ครับ
แล้วท่านก็มี
ครับ
ท่านก็มีผมก็ไปเก็บกับท่านแล้วก็เอ่อบริเวณชาวบ้าน
ครับ ครับ
ที่มี
ครับ
ไปเก็บทีละสามองค์มั่งสี่องค์มั่งอะไรเงี้ย
ครับ
จนจนไปร้อย
จนเป็นร้อย
<laughs> จนไปร้อย
อาจารย์ตอนนั้นอาจารย์เก็บวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเพื่อเพื่อเป็นงานอดิเรกล้วนๆไม่มีพุทธพาณิชย์ตอนนั้น
ไม่มีพุทธพาณิชย์ครับเขาหมดตังค์ไปหลายตังค์เหมือนกันมีเงินเท่าไหร่ก็ไปเช่าเก็บ
ไปใช่เอาเอาแฟนหรือคนที่บ้านว่าไหม
อ๋อตอนนั้นยังไม่มีแฟนครับ
ตอนนั้น
<laughs> ตอนไม่มีแฟนครับ
<laughs> ตอนนั้นตอนที่เก็บยังไม่มีแฟน
ครับขอตังค์แม่ครับตอนนั้น
ขอตังค์แม่
ครับ
นี่นะครับเก็บไปเก็บมาบานตะไทย
เยอะอยู่ครับ
ระหว่างหลวงพ่อเงินกับสมเด็จนี้อันไหนเยอะกว่ากัน
สมเด็จเยอะกว่าครับ
อ๋อสมเด็จท่านสร้างไว้เยอะพอสมควร
สมเด็จนี้ได้รับมรดกมาด้วย
ได้รับมรดกมาด้วย
ครับ
คุณทวดเหรอเป็นเป็นขุน
เอ่อคุณปู่
ปู่
ครับ
อาจารย์ดลตอนนี้ถ้าถ้าปู่อยู่ก็ร้อยเกือบสองร้อย
โอ้ยอายุประมาณสักน่าจะร้อยกว่า
ครับ
ร้อยกว่า
นี่นะครับพระของอาจารย์ดลอาจารย์ดลครับเคยเป็นกรรมการหลายสมาคม
หลายชมรม
หลายชมรม
ครับ
การตัดสินของแต่ชมรมชมรมดูพระเหมือนกันไหม
เออส่วนตัวแล้วมันมีหลายชมรม
ครับ
หลายอาจารย์ทีนี้แยกย่อยไปว่าดูพระเหมือนกันไหมผมว่าก็ส่วนหลักใหญ่ๆจะเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีแยกย่อยไปอีกอย่างเช่นว่าเอ่อดูเนื้อหา
ครับ ครับ
มวลสารแต่ละคนก็ชอบแบบนี้
ครับ
อีกคนหนึ่งก็ชอบแบบนี้
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วสมเด็จมีหลากหลาย
ครับ
ปูนเปลือกหอยเอ่ยผงพุทธคุณผสมนี่นะครับก็ก็มีอีกอีกอีกอาจารย์หนึ่ง
ครับ
ก็ดูเน้นไปทางนี้นะฮะอีกอาจารย์หนึ่งเน้นไปทางนี้ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเอ่อถ้ามีมวลสารเยอะๆนะ มวลสารเยอะๆผมถือว่าผมก็ชอบแบบนั้น
อย่างโดยเฉพาะอย่างลามมาถึงพระหลวงพ่อเงินเนี่ยถ้าหลวงพ่อเงินมีต้องมีส่วนผสมเยอะ
ใช่ครับ
นี่นะครับอาจารย์โดนบอกว่าถ้าไปตรวจสอบขับเครื่องตอนนี้ตึกแดงมีคนไปลงทุนตั้งแล้วนะครับ
ครับ
อาจารย์ตึกแดงบอกไม่ต้องบอกสถานที่เพื่อเป็นการโฆษณาครับตั้งอยู่ตรงไหนของตึกครับไอ้ร้านนี้
อยู่อยู่ชั้นสองครับอยู่ชั้นสอง
ครับ อันนี้ตรวจสอบธาตุได้
ได้ครับ
นี่นะครับก็เป็นที่ยอมรับของคนที่ตึกแดง
ครับ
เขาไปตรวจที่นั่น
ได้ประมาณหนึ่ง
ได้ประมาณหนึ่ง
แต่ว่าถ้าสมมติจะเอ่อถามว่าเครื่องแพงๆเนี่ยก็ก็ต้องดีกว่าเนาะ
ก็ไม่ก็เปรียบเทียบกับรถนะครับถ้ารถดีรถแพงๆสมรรถภาพดีกว่า
ใช่เขาจะมีแยกย่อยไปเยอะ
ครับ
อย่างเช่นโอเคเราเราตรวจสอบได้แปดตัว
ครับ
แปดชนิดเขาอาจจะได้มากกว่านั้น
ครับ
ครับก็เครื่องเขาแพงกว่า <laughs> แล้วจริงๆแล้วแค่นี้ก็ดูได้แล้วครับใช้ได้แล้วที่ผมไปตรวจมาเนี่ย
ครับ
ราคาไม่แพงครับห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ครับ
ห้าสิบบาท
ครับ
อาจารย์พอไปตรวจห้าสิบบาท เอฟซี
แต่เครื่อง
อาจารย์เอฟ ซี อาจารย์ยอมรับไหม
ก็ก็โอเคครับโอเคเขายอมรับ
เขายอมรับ
เพราะว่าเครื่องนึงก็ก็หลายแสนอยู่
หลายแสน
ครับ
ถ้าไปตรวจหลักพัน
อ่ะ
ค่าค่าค่าแพะค่าพระเอ้ยค่าตรวจอาจจะแพงกว่าค่าพระบางบางคนได้พระหลวงพ่อเงินมาหลักร้อย
<laughs> ครับ
ถ้าโดนค่าตรวจไปหลักพันนี่แทบจะไม่คุ้ม
เออมันอยู่ที่ความความเชื่อแล้วก็ไม่ใช่ความเชื่อ
ครับ
อยู่ที่เอ่อกำลังของเครื่องที่สามารถที่อ่านได้มากขนาดไหน
ครับ
ยิ่งเยอะเขาก็ยิ่งชอบไงครับตรวจออกมาแล้ว
อาจารย์พอมีเทคโนโลยีหรืออะไรเงี้ยสังคมวงการพระในในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยให้การยอมรับอาจารย์มองว่าในสายอื่นๆเขาจะต้องพัฒนาตามขนาดไหนครับ
เออก็จริงๆแล้วมันมันอยู่ที่มันอยู่ที่การการผลิตของแต่ละบริษัทที่ทำเครื่องขึ้นมา
ครับ
ว่าดีขนาดไหน
ครับ
แล้วก็พอดีแล้วมันราคาเท่าไหร่อย่างโอลิมปัสผมก็โอเคนะผมถือว่าเขาโอเคเลยนะ
ครับ เป็นแบรนด์ระดับโลก
ใช่
ครับ
ที่ตีแลบเขามีอะครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ดล
อันนี้ ครับ
ในฐานะอาจารย์ที่เป็นก็เป็นเซียนอยู่แล้วทำไมยังต้องไปพึ่งเซียนคนอื่นช่วยดูด้วย
ความรู้อ่ะมันมันเรียนรู้ไม่หมดหรอกก็ต้องไปเรื่อยๆว่าตรงเนี้ยเขาดูแบบไหน
ครับ ครับ ครับ
เครื่องอะไร
อ่า
ได้ผลขนาดไหน
ครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆเราต้องมาเราก็ต้องมาวิเคราะห์นะครับ แล้ว
วิเคราะห์การวิเคราะห์ของเขาว่า work ไหม
ประมาณนั้น
นี่นะครับ
ครับ
อาจารย์ดลแม้ว่าจะเป็นกรรมการตรวจสอบพระหรือตัดสินพระ แต่ก็ต้องต้องใช้เครื่องช่วยอีก
ถูกต้องครับ
อาจารย์ต่อไปนี้การเล่นพระจะโปร่งใสมากขึ้นดิ
แน่นอนครับ ต้องโปร่งใส อึมครึมไม่ได้นะครับ เล่นพระ
ก้ำกึ่งก็ลำบากเลย
ก็ลำบาก
นี่นะครับ คือต้องตอบคำถามกับเครื่องให้ได้
ต้องชี้ชัดให้เห็น
ครับ อาจารย์
นะฮะ
พระแท้เนี่ยทำไมเขาไม่กล้าพิสูจน์ แต่พระของเราเนี่ยที่ถูกตีเกเนี่ย กล้าพิสูจน์ทุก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 ที่
เอ่อ จะบอกว่ายังไงดีอะฮะ ความรู้ไม่อยู่ที่หู
ครับ
ความรู้ต้องอยู่ที่ตากับวิทยาศาสตร์
นี่นะครับ
ครับ
ก็ติดตามอาจารย์ดลจาก Facebook ของอาจารย์ดลครับ จี๊ดบางสู้
บาง
และจี๊ดบางสู้ แล้วก็ดลบางซื่อทางช่อง YouTube นะครับ แล้วทางช่องก็จะนำเสนอของอาจารย์ดล ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ
ครับ
เดือนหนึ่งอย่างน้อยสองครั้งนะครับ ก็นัดแนะกันไว้แล้ว วันนี้ผมได้พี่ลำใยพระสมเด็จ เอ้ย อ่า ไปดูทางช่องพี่ลำใยพระสมเด็จด้วยนะครับ ก็จะนำเสนอหลังจากผมหลังจากช่องหลักออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราให้เกียรติช่องก่อน ก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube พระสมเด็จ
คุณลำไยพระสมเด็จ
คุณสมยาคุณลำไยพระสมเด็จ
พระสมเด็จ
ช่องไตรเทพชาแนล และก็ทีทีมูเตลู รวมทั้งของอาจารย์ดลเป็นบางครั้งที่ไม่ได้ออกคลิปกับทางช่องนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ดลครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ